Los Tralaleritos.
แซมมี่สไปดี้ยังไม่ติดอะไรนะ โอ้แล้ว snap มา เฮ้ย อย่า snap ตอนนี้ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้แล้วตัวเข้าไปแล้ว โอ้เซ็งว่ะ Steal a Brainrot มีอัปเดตนะ นี่ช้างสตรอเบอรี่รูปมาแล้วรูปมาแล้วอ่าช้างสตรอเบอรี่แล้วก็ตัวสปาเกตตี้นะ อ่านแป๊บ บอกว่า New Brainrot New Rarity นะ ก็คือ Brainrot สิบตัวแล้วก็ ความหายากอ่ะ เขา spoil ว่าเป็น โอ จี นะ โอ จี Brainrot อ่ะ Epic Legendary แล้วก็อะไรนี่ Brainrot God Secret นี่อะไรเอ่ย Secret นี่เขาไม่บอกนะว่าตัวอะไรมา Strawberry Elephant ก็คือช้าง ช้างตัวนี้ ช้างสตรอเบอรี่ Lucky Block Brainrot เป็น กล่อง Mythic แล้วก็กล่อง Brainrot God อ๋อกล่องใหม่ แล้วก็กล่อง Secret แอดมิน กล่องแอดมิน นี่ แล้วก็ Secret อะไรเอ่ย อ๋อ กล่อง Secret โอ จี Rarity ระดับ Rarity โอ จี ก็คือ ก็คือ rare กว่า Secret อะ คือกล่องนี้ rare กว่า Secret ทุกครั้งที่ โอ จี เกิด อีเวนต์จะเกิดด้วย ว้าว แล้วก็ โอ พี อู้ตัวใหม่นี่คือแบบว่า ภัยพิบัติอะภัยพิบัติ use สี่แซมมี่ spider from the พิธีกรรม อ๋อ แล้วก็ พิธีกรรมใหม่ก็คือ อ่า พิธีกรรมเนี่ยมันอ่ามันจะเป็นว่าบูชายันอ่ะ มันจะเอาแซมมี่ ตัว แมงมุมแซมมี่เนี่ยสี่ตัวเนี่ย สังเวยเพื่อ ได้ Lost Lost Spider แซมมี่เออ พิธีกรรมใหม่ ได้ Lost Spider แซมมี่นะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน อัปเดต Steal a Brainrot ใหม่ ช้างสตรอเบอรี่ ระดับ โอ จี ระดับที่หายากกว่า Secret นะ มา ใครได้ตัวอะไรกันบ้างแชร์กันได้นะ แล้วพี่เล่นแล้วพี่ได้ตัวอะไรไปดูกัน จะบอกว่าได้ตัว Brainrot God ใหม่ด้วย อ่ะ เริ่มที่ Brainrot God เลย พี่ก็ได้ตัวประมาณนี้นะ Brainrot God เนี่ย Brainrot God ใหม่ นี่เป็นไง หูให้เงินตั้ง สองจุดหก เอ็ม ติดแค่สอง buff เอง ติดแค่สอง buff เอง แล้วก็ตัวนี้ก็ Brainrot God ใหม่นะ เป็นแคปแคปหมูแคปหมีไม่ใช่ แคปโปลีโมเนต้านะ เป็นแบบเหมือนปูแก้วอ่ะ ปูแก้ว แล้วก็สีใหม่นะ สี Bloodroot สี Bloodrot Bloodroot Bloodrot นี่แหละ เป็นสีใหม่นะ Bloodrot นี่สี Bloodrot สีใหม่ อ่ะ แล้วก็ตัว secret นะพี่ได้อะไรมากันบ้างนะ ไอ้ตัวนี้ไม่นับนะพี่ <laughs> พี่เอา secret ไปผสมแล้วมันได้ตัวนี้นะ โอ้โห ขนาดมีคูณนะยังได้แค่นี้ มามาที่ตัว secret นะเอาตัวแรกเลยชาบฉลามติดแค่ก้ามปูเพราะว่าพี่อ่ะตอนเนี้ยบ้านและพี่เล่น buff ยื้อกันใช่ป่ะมันเดินแค่เนี้ยมันเดินกันแค่เนี้ยคือ buff มันแย่กว่ารอบที่แล้ว รอบเนี้ยเหมือนเหมือนเขาแก้หรือว่ายังไงไม่รู้นะอ่าเห็นแล้วก็สไปดี้ ติด buff ใหม่นะ buff แมงมุม buff ใหม่ติดสอง buff แล้วก็เนี่ยแมงมุมตัวเฉิดฉายติดห้า buff แต่พี่งงว่าทำไมมันได้น้อยนะได้ห้าจุดได้ ห้าจุดแปด เอ็ม เอง ได้ ห้าจุดแปด เอ็ม แล้วก็มีวัวนะวัวแจกได้จากบ้านแซมมี่นะแล้วก็วัวได้สีกาแล็กซี่แล้วก็ฉลามชมพูติด buff หลุมอวกาศนะหลุมอวกาศที่มันจะดูดเข้าหลุมอ่ะแล้วก็แซมมี่สาม buff แล้วก็ตัวนี้จ็อบจ็อบจ็อบแพงสุดละ จ็อบจ็อบจ็อบได้ สิบ เอ็ม ต่อวินาทีนะ แล้วก็ติดสี่ buff ทาโก้ติดหมวกติดไฟติด buff ใหม่นะแมงมุมโอ้โหแล้วคือเท่จัดอะบอกเลย ตาตาเป็นแมงมุมอะโคตรเท่ เออจ็อบจ็อบจ็อบติดตาแมงมุมเท่สุดแล้วนะพี่ว่านะมันมันหน้ามันใหญ่ไง มาแล้ว ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยเปิดกล่อง อ่ะเดี๋ยวพี่บอกก่อนพี่ได้กล่องอะไรบ้างนะ พี่ก็จะได้กล่องแอดมินมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดกล่องแอดมินแล้วก็ อีกหนึ่งสองสาม สี่อีกสี่กล่องธรรมดานะอ่ะพี่ขอเริ่มเปิดด้วยกล่องธรรมดาก่อนนะ กล่องธรรมดาขอเอากล่อง กล่องบนก่อนละกันเนาะเอากล่องบนก่อนละกัน อ่ะเปิดกล่องนี้ก่อน กล่องนี้ก่อน หลาย buff หลาย buff ต้องมา หลาย buff ต้องมาอุ้ยเสือมาเอออย่างน้อยเสือมาสวยอยู่สวยอยู่ มา มามากล่องธรรมดานะกล่องธรรมดาสี diamond มา เออได้ออก้าสี diamond นะโอเคอันนี้ธรรมดาธรรมดาเลย เปิดกล่องธรรมดาธรรมดาเลยอะจะได้ตัวอะไรธรรมดาธรรมดา โอ้ได้นกเออธรรมดาเกินธรรมดาเองธรรมดาเกินแล้วสีใหม่นะบัตรรอตบัตรรูทบัตรรอตไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะ น่าจะบัตรรอตนะอ่ะเปิด กูได้เสือว่ะอย่าบอกนะว่ามีสีใหม่อ๋อยังไม่มีนะยังไม่มีสีใหม่ขึ้นนะยังไม่มีสีบัตรดอทขึ้นนะ อีเวนต์อีเวนต์หมดแล้วครับอีเวนต์หมดแล้ว แล้วก็กล่องธรรมดาเป็นกล่องแบบว่าแอดมินแต่ว่าไม่ติด buff อะไรเลย นะ กล่องแอดมินแต่ไม่ติด buff อะไรเลย โอเค รู้เรื่อง แล้วก็ขอเอาเป็น เอาเป็นอ่า diamond ธรรมดาก่อนแล้วกัน กล่องแอดมิน diamond ธรรมดานะสามสองหนึ่งไป หรือ diamond ธรรมดา โอเค เอาอะไรต่อดีเอาอะไรต่อดี อ่าเอาเอาเอาพวกนี้หมดแล้วกันเรียงเลยแล้วกันเรียงเลยแล้วกันอ่ะไปอยู่ข้างบนไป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  อาจจะขัดดวงนะเสือขอไปอยู่ข้างบนก่อนอ่าโอเค นี่ ตัวอะไรมาไหมข้างล่างไม่มีนะอ่ะเอาไงดี เอาเอาขวาไปซ้ายแล้วกันขวาไปซ้ายแล้วกัน มาไปซ้ายแล้วกัน เฮ้ย ปูใหม่นะ ปูใหม่ โอเค เป็นแต่ว่าเป็นปู Brainrot God นะ ปู Brainrot God ใหม่ โอเค นกมา อ่ะ สีใหม่ สีใหม่ สีบัตรรูทนะ บัตรรูท รวมเล็กไหม โอ้ไม่ใหม่อ่ะ อันนี้สอง buff นะ สอง buff แล้วก็สี diamond สอง buff สี diamond โอ้โห นกมา อ่า อันนี้ไป ไปไกลๆ ไปไกลๆ เออ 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 เอาเป็น candy หรือ bloodroot ดีอ่ะ เอา candy แล้วกัน bloodroot เป็นสีใหม่ รวมไหม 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 ไม่ใช่ อันสุดท้าย จะรวมมาไหม รวมจะมาไหม อันสุดท้าย มา รวมเถอะ ขอร้อง รวมเถอะ สีใหม่รวม บัตรรอตสีใหม่รวม มาไหม โอ้โห ไม่มานะครับ โอ้โห ตัว ตัว ไอ้นั่นก็ไม่มานะ ตัว secret ก็ยังไม่มานะ ดวงวันนี้คือแห้วมาก บอกเลยดวงคือแห้วมาก แต่ว่าได้นกสีใหม่นะ น่าจะมีบ้านสีใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจ หรือแค่จะเป็น ยังไงไม่รู้ แบ่งสักตัวได้ไหม เดี๋ยวมีกิจกรรม มีกิจกรรมแจก มีแล้วก็มีแบบว่า สิบบาทรับสิทธิ์ได้ตัวได้ตัวเทพนะ สิบบาท สิบบูทรับสิทธิ์ตัวเทพนะ มีกิจกรรมแน่นอนกดติดตามไว้นะ ไม่ต่างกับผมเลยดวง ใช่เหรอ จักรยานเจ็ดร้อยห้าสิบไม่รับครับ ไม่รับครับ โปรเจกต์ต่อไปนะบ้านลุงนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมาก วันนี้ก็จบการรีวิวแค่นี้นะ ดวงเกลือมากวันนี้ เกลือจริงๆ อัปเดตนี้ ช้างก็ไม่มา เนี่ย เตรียมตังค์ไว้รอแล้วเนี่ย สิบสอง trillion เนี่ย ช้างห้าร้อย billion มันก็ไม่มานะ ช้างน่าจะออกมาสีนี้เลยนะ สีเนี่ย บัตรรอตเนี่ย อาจจะออกมาสีบัตรรอตเลยนะ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะอาจจะยังไม่มีใครได้ พี่ว่าอย่างนี้แหละ ใช่ละ พี่ว่าอย่างนี้แหละ พี่ว่าอย่างนี้แหละ เป๊ะ พี่ว่าอย่างนี้แหละ พี่ว่าใช่ พี่ว่าใช่ ขยับ ขยับเข้ามาอีกทีสิ เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาจริง มาจริง พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน จะได้ควงแขน
Lo Spider.
อย่าเพิ่งซื้อนะ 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 ปล่อยก่อน อย่าเพิ่งซื้อ อย่าเพิ่งซื้ออย่าเพิ่งซื้อ
Lo Spider Spiderinis.
อย่าเพิ่งซื้อ ปล่อยก่อน โอเค
Lo Spiderinis.
โอ้ไม่มา เอ้ย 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 โดน โอ้ไม่โดนว่ะ แม่งวิ่งผ่าน อะไรวะ
Lo Spiderini.
มันไหวไหมนี่แมงมุมปลอมไหมเนี่ย แซมมี่ปลอมปะเนี่ย โอ้โหแล้วไปโดนแต่ตัวอื่น
Lo Spiderinis.
เหลือเวลาเหลือห้าสิบวิ โดนเถอะ ขอร้องละ เฮ้ย โดน
Ta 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 Lo Spiderinis.
โอ้โห ไม่โดน
Los Spiderinis.
โดนไหม โดนเถอะสามสิบวิอ่ะโดนเถอะ
Los Spiderinis.
โดนเถอะสามสิบวิอ่ะโดนเถอะ ห้ามขโมยกันนะน้องพี่บล็อกนะ โดนเถอะโดนเถอะ
Los Spiderinis.
ยี่สิบวิ โดนเถอะ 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 เอาไม่ซื้อโอเคไม่เป็นไร หมดละหมดละไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเควันนี้ขอบคุณมากขออนุญาตระเบิดเซิร์ฟ ขออนุญาตระเบิดเซิร์ฟ แมงมุมแมงมุมทำให้ดูแล้วนะโอเคขอบคุณมาก บ๊ายบายขอบคุณที่รับชม